เล่นหลายเมื่อวานบ่ได้ออก อยู่แต่ในคอก
สวัสดีค่ะ พ้อกันในช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เจอแล้ว เวลาอาหารเช้าของพวกเพิ่นค่ะ
นี่มีการไปส่อง มีการไปส่อง
<laughs> เบิดหรือยัง ดุกดิก ดุกดิกไปส่องอ้าย
ส่องเขา
ว่ามันกินเบิดหรือยัง <laughs> น่ารักค่ะ ไปส่องอ้าย ยังเช้าอยู่ค่ะ ฝนตกอย่างคักเมื่อคืนนี้ ดูเหมือนแกจะน่ารักนะ น่ารักเป็นบางเทื่อ
ไม้พาเลท เฮาสิเฮ็ดอีกอย่างหนึ่ง ไม้พาเลทอะ
เขาไม่ให้เหรอ
ให้
ให้
เราจะเอามาทำบ้านให้ดุกดิก
อ๋อ
ทำบ้านเล็กให้ดุกดิก
ก็ทำไอ้นี่ด้วยไง
เวลาฝนตก เวลาฟ้าฮ้องสิแล่นเข้าไปส้น <laughs> คือมื้อวานเป็นตะลิโตนหาย
ทำแบบยกได้นะ
ใช่
เมื่อวานอันลมแฮงค่ะ
มันทำ
ฝนตก ลมแฮง
ไง เพราะว่ามันตัวไม่เยอะ
ลมเป็นตาย้านเลยนะค่ะ โอ้ย หมูน้อยตื่น ลมแฮงเป็นตาย้านแฮงเมื่อวานนะ
เห็นฟ้าเห็นฝนแล่นเข้าเฮือนเลยนะ
คือที่ว่าเป็นตาย้านเพราะว่า
กินหมดพร้อมกันเลย โดก็หมด ดุกดิกก็หมด
ดูอันเบิดละนี่เนี่ยเป็นตาซัง เบิดละย่างหนีไปเลยนะ
มันก็มีตัว
บักโด
เสียเมี้ยนถ้วยเมี้ยนจานอยู่บ่โดวะ
โดมานี่
โด โด เอาถ้วยไปเก็บติล่ะ
เออ
เด็ก เด็ก เนี่ย
ทำเสยแม่นบ่
ผู้ใดกิน ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย กินเลยนี่ กินให้หมด เออ นี่น้ำ
ไปแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ มาทุกวันค่ะ
รถไป วันนี้วันจันทร์
นี่วันจันทร์ นี่จ้า นี่ไง อ๋อ มาอีกคันหนึ่งละ มาอีกคันหนึ่งละค่ะ FC หลายคนมักตอนรถบัสโบราณแล่นผ่านเนี่ยค่ะ ได้บรรยากาศดี ตอนเช้าๆ ค่ะ อากาศตอนเช้าๆ เอาจักคลิปก่อนนึ่งข้าวนะคะ เอาจักคลิปก่อนนึ่งข้าว <laughs> เอาจักคลิปก่อนนึ่งข้าว หมูน้อย หมู หมู ต้องตอนเพิ่นเถียงกินอาหารน่ะค่ะ เถียงแบบเฮาเตรียมอาหาร แต่ว่าเฮาบ่ให้เพิ่นจักเทื่อจั่งซี้นะ เฮาถือไว้หนู เฮาเถียงฮ้ายว่า เอามาแล้วคือบ่ให้กินนะ ถือล่ออยู่หั้นจั่งซี้นะ ตอนนั้น เวลานั้นเป็นตาเบิ่งค่ะ เป็นตาเบิ่ง เป็นตาหัว จ้ะ ให้ปู่ ตัดหญ้าให้ไปไว้ให้งัวค่ะ นี่ค่ะ เสาอันนี้ เอ้า ล้มจนเสาอันนี้ล้มมาแบบเอนมา ไอ้ผ้าอันนี้ที่กั้นนะ ตอนเขาเฮ็ดก่อสร้างนะคะ ปลิวมาค้างอยู่นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ ป้าวันกำลังจะตามออกมาค่ะป้าวัน ไปตลาดแต่เช้า เดี๋ยวป้าวันจะ พาเฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้กับ แกงหน่อไม้มั้ง แม่หน่อยอยากกินหมกหน่อไม้ เดี๋ยวเขาก็จะกลับจากโคราช เดี๋ยวทีมงาน ก็สิมานะคะ ตอนนี้ก็บ่ทันมีหยังหลายคือ นึ่งข้าวท่า เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นได้เปิดช่องใหม่ พี่สาวป้านางเนี่ยเพิ่นตื่นเต้นค่ะ แม่บ่าวโทนเนี่ย เจ๊วันตื่นเต้นมาก ซ้อมบท <laughs> ซ้อมเว้า คือป้านางตอน ใหม่ๆค่ะ ขอบคุณ FC ฝาก FC ช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อจ้าแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำแล้วก็ ฝากอีกช่องหนึ่งคือช่องป้าวันค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ คิดชื่ออยู่จักสิเอาชื่อหยัง ป้านางว่า เอาหัวหน้าแม่บ้านดีแล้ว <laughs> ให้เจ้าเป็นหัวหน้าแม่บ้าน คือหาชื่อช่องนะคะ อาจจะป้าวัน หัวหน้าแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอิหยังจั่งซี้นะคะป้านางแซวเพิ่น ค่ะ เดี๋ยว คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวป้านางเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ เฮ็ดเวียกก่อน เดี๋ยวสายๆเดี๋ยว ทีมงานมาเดี๋ยว ก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้กินข้าวกินน้ำกันนะคะ พักผ่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ